สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะให้ดู ไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นไฟตุ้มนะครับ ที่ผมสั่งมาเนี่ย คืออันเนี้ยผมจะเอาไปติดที่ศาลปู่ตานะครับ ก็คือ มันจะอยู่ ตรงองค์ปู่เขาเขานั่งอยู่ใช่ไหม นะครับ อยู่ในตัว ศาลน้อยๆนั่นแหละ กลางคืนก็จะได้เห็นแสงสว่าง นะครับ องค์ปู่ด้วยนะครับ ปกติไฟโซลาร์เซลล์ด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นแค่ ตรงตรงหน้าหน้าศาลใช่ไหมนะครับ แต่ว่า ไฟดวงเนี้ยก็จะเห็น ถึงข้างในองค์ปู่ด้วยนะครับ คราวนี้ ไฟที่ศาลโซลาร์เซลล์ก็จะมีสองดวง เป็นไฟที่อยู่ทางด้านหน้า นะครับ ไฟถนนหนึ่งแล้วก็ไฟตุ้มก็เป็นสองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เดี๋ยวยังไงนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูความสว่างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็แกะ กล่องออกมาแล้วนะครับ นี่ ผมจะต้องเอาไปตาก แดดก่อนนะครับ เพื่อเก็บพลังงานไฟนะครับ อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวกล่องกระดาษผมจะรวมเอาไป ขายทีเดียวนะครับทุกท่าน เพราะว่า มันขายได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะตรงนี้ออกนะครับ อ่ะตัวนี้ผมก็ได้ อ่าแกะ อ่าอันนี้ออกแล้วนะครับ เล็บใส่นะครับ นี่ครับชุดไฟโซลาร์เซลล์นะทุกท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูของจริงดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เป็น อ่าไฟตุ้มนะครับ แล้วก็รีโมทนะครับรีโมทก็ใช้อันเดียวกันหมดเลยนะ จะมีลักษณะตุ่มกดที่เหมือนกันหมดเลย นะครับ ใช้ร่วมกันได้ ให้ถ่านมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ไฟตุ้มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันนะครับทุกท่าน นะแผง นี่ แกะกล่องออกมา ก็ต้องดึงออกมา อ๋อเขาเขามีไอ้นี่มาให้ให้ยึดนะครับ นี่ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ ปึ๊บนี่ โอเคครับ สายอันนี้นะครับ ไม่รู้กี่เมตรนะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องอ่านดูนะครับว่ามันกี่เมตรนะครับ อันนี้คือทางด้านหลังนะครับทุกท่าน ทางด้านหลังของมัน อ่าโอเค ตัวนี้ก็คือเป็น ปลั๊กไฟต่อพ่วงกับตุ้มนะครับ นี่แหละฮะตัวนี้ที่เราจะต้องเอาไปตากแดดก็คือ เราจะเอาส่วนนี้หงายขึ้นเพื่อรับ พลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับอันนี้คือสว่างยันเช้านะทุกท่านนะครับ ไอ้อันนี้ก็คือนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเอาให้สำหรับแขวนหรือเปล่านะน่าจะเป็นระบบแขวนนะ นี่นะครับ น่าจะใส่น็อตยึดแหละดูจากทรงแล้วนะ โอเค เรามาดูไฟตุ้มกันนะครับ อันนี้รีโมทต้องใส่ถ่านก่อน นี่เป็นน็อตยึดนะครับ อืม โอเคผมแกะออกมาแล้วนะครับทุกท่าน นี่ครับ ไฟตุ้ม โซลาร์เซลล์นะครับทุกท่านที่จะ เอาไปติดให้กับศาลปู่ตาในค่ำคืนนี้นะครับ คราวนี้ที่ศาลก็จะมีความสว่างทั้งข้างนอกและข้างในศาลนะครับ อันนี้มันจะ อัตโนมัตินะทุกคนนะ คือเราเราต้องเสียบสายไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะฮะ อันนี้คือมันมันจะตั้งเวลาอัตโนมัตินะทุกท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงผม จะเอา ชุดแผงพวกนี้นะครับ เอาไปตากแดดก่อน นะครับ ต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับ ก่อนตากเดี๋ยวเราขอเทสก่อนนะครับขอเทสก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับ นี่นะทุกคนครับมันยังยังไม่ติดนะครับเพราะว่า อ่ามัน มันต้องเอาเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ตัวนี้นะ นะครับผม เดี๋ยวเราลองมารีโมทกันดูนะครับผมจะกดเปิดนะครับ ปึ๊บ นี่ติดแล้วนะครับทุกท่านนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับแต่คราวนี้เราต้องชาร์จพลังไฟไปอีกนะครับเพราะว่ากลางคืนมันจะ ได้มีแสงสว่างนะทุกท่านนะครับ นี่นะ นี่เราจะกดออโต้เลยนะครับเพื่อให้มันได้ ชาร์จแล้วมันก็จะติดในตัวนะครับ โอเคคำว่าออโต้เนี่ยเดี๋ยวช่วง กลางคืนมันก็จะติดเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปตากแดดนะครับเดี๋ยวยังไง อ่าเราจะพาไปดูอ่าช่วงกลางคืนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแสงสว่างนะครับ ครับตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็อยู่ตรง ทางสามแยกนะครับ หน้าศาลปู่ตานะครับ นี่ครับเราถ่ายภาพมุมไกลนะครับ อ่าแล้วเราก็ซูมเข้าไปนะครับทุกท่าน เอฟ ซี เห็นทางด้านในศาลไหมครับ อ่าสว่างไสวนะครับ ก็ผู้คนที่ขับรถ มาทางศาลปู่ตาเนี่ย นะครับจะได้เห็น นะครับองค์ปู่ช่วงกลางคืนชัดเจนเลย นะครับนี่ครับทุกคน อ่านะครับ ก็แมงกาบี้ก็ได้ซื้อมาติดให้นะครับ โคมไฟอ่าเขาเรียกว่าตุ้มนะโคมไฟตุ้มไฟโซลาร์เซลล์นะครับ โคมไฟโคมนี้ผมซื้อมาเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าก็ ซื้อมาเนี่ยเขาเขาก็มีไฟให้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมก็ต้องเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดก่อนก่อนที่จะเอามาติดตั้งนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับ เห็น ชัดเจนนะครับผมก็คือทำให้ไม่น่ากลัว นะครับ ผมว่า ทำให้ที่ศาลเนี่ยนะครับ มันมีความแสงสว่าง มันไม่มืดมนนะเนาะ นะครับ เพราะว่าปกติ ศาลข้างทางหรือทาง ทางสามแพร่งเนี่ยส่วนมาก ไม่ค่อยมีไฟนะครับ จริงๆนะครับมันจะมีความน่ากลัวนะเวลาเรา ขี่รถผ่านแล้วก็แสงไฟมันไปถึงนะครับ อันนี้พวงมาลัยนะครับที่ซื้อมา ตั้งแต่ทำโรงทานนะครับนี่คือตุ้มไฟนะครับเห็นไหม ผมติดตั้งอยู่บนหลังคานะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนสายเราเราไล่สาย แล้วก็เอามาต่อโคมไฟนะครับตอกตะปูหนึ่งตัวยึด กับคานไม้น้อยๆนะครับในศาลนะครับ แล้วเราก็เอาสายไฟไล่มาจากข้างบนหลังคา สายไฟเขาก็ให้ยาวอยู่นะประมาณสี่เมตรนะครับ ผมก็ค่อยๆไล่สายไล่สายมานะครับ นี่ครับทุกท่านเป็นยังไงบ้างครับ อ่า คือตอนนี้นะครับผมอยากได้อ่าอีกสองตุ้มนะครับเพื่อที่จะ เอามาแขวนด้านในนะครับทุกท่านเนี่ยก็คือตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ข้างในศาลน่ะ มีความสว่างไสวนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงข้างหลังศาล นี่ครับจุดนี้อีกตุ้มหนึ่ง นะครับ คราวนี้นะครับแสงสว่างนะครับ บริเวณในศาลปู่ตาเนี่ยสว่างไสว นะครับ ถ้าได้อีกสองโคมนะก็คือสว่างไสวมากๆเลยนะครับ อ่าซ้ายขวานะครับเห็นไหม ก็ส่วนทางด้านซ้ายอ่าด้านซ้ายข้างหลังเนี่ยนะครับ ผมมีไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นไฟทางอยู่หนึ่งโคมที่ผม เอาตาก ตากแดดทุกวันเพื่อเอาไว้ส่องบริเวณบ้านที่ผมยังไม่ติดตั้งก็จะเอามา ติดตั้งให้กับ ที่ศาลปู่ตานะทุกท่าน ก็นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่อยากจะ ร่วมทำบุญนะครับหรือจะเป็น คนที่ออกเงินซื้อ โคมไฟตุ้ม โซลาร์เซลล์นะคือโคมละเจ็ดร้อยบาท นะครับเราต้องการสองโคมนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อันนี้คือ ทำบุญนะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ ถ้าท่านไหน นะครับ อยากจะทำร่วมทำนะครับก็ได้หมดครับยี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งได้หมดครับ ถ้ามันไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยบาทก็เราจะเก็บจนกว่าเราเราจะได้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเพื่อที่จะ เอาไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นโคมไฟสองดวงนี้มาติดข้างในถ้าเกิดว่าเราได้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วนะครับ ผมก็จะได้สั่งซื้อจากทางเน็ตนะครับผม เพราะเดี๋ยวนี้ผมสั่งซื้อของออนไลน์หมดนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ก็ทำให้ข้างหน้านะครับศาลปู่ตาครับดูสว่างไสวนะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับที่จะร่วมทำบุญนะครับแมงกาบี้เองก็ ผมซื้อมาแล้วหนึ่งดวงนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับก็เหลืออีกสองดวงเท่านั้นที่จะ เอามาติดตั้งนะครับ เอฟ ซี เห็นแผงโซลาร์เซลล์ไหมครับ บนหลังคานะครับ นี่แหละครับ แผงอันนี้แหละครับ ที่ มันผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับผมเอาไปตอกตะปูแล้วก็เอายึดไว้กับบนหลังคานะครับ ส่วนโคมนี้เป็นโคมแรกที่ผมเอามาติดตั้ง นะครับ ก็ใช้งานดีดีมากครับใช้ใช้งานดีมากๆเลย ให้แสงสว่างไฟที่ทางทางได้ชัดเจนนะครับ อ่ะนะครับอีกสองโคมนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายก็คือตรงนี้นะ ที่ผมบอกว่าของผมมีหนึ่งหนึ่งโคมไฟทางอยู่แล้วจะมาติดให้ปู่ก็คือโคมนี้ นะครับ เดี๋ยวยังไงภารกิจติดโคมไฟนะครับก็ถ้าเกิดว่าได้เงินครบแล้วก็จะ นำมาติดตั้งให้ปู่นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับชีวิต จะได้มีแสงสว่าง จะได้ไม่มืดมนนะครับก็ทำบุญก็คืออันนี้คือผมเอามาซื้อใส่ศาลเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวกลางเดือนมีนาคมอ่ะผมต้องจะต้องรีบไป ถ่ายทำคอนเทนต์เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวผมมันน้อยมากนะครับยอดวิวน้อยมากๆเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบีบตัวเองเพื่อให้เราได้มีเงินเดือนที่ พอเลี้ยงชีพแล้วก็เก็บเงินนะครับ ปีนี้ก็จะเก็บเงินทำบัญชีฝากนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น หรือ เวลาที่เราลำบากเราไม่ต้องไป ง้อหรือไปขอยืมใครเพราะมันยืมยากนะครับ อ่ะนะครับ ก็ได้อีกสองดวงก็จะโอเคมากๆเลยนะทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ ศาลปู่ตานะครับ สว่างไสวนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับผม ใครขี่ผ่านไปผ่านมาก็ไม่ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ นี่นะครับทุกท่าน ก็นะครับ ส่วนตรงข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้าศาลที่ผมได้ ทำที่จุดธูปเอาไว้เนี่ย ที่ผมพ่น สีขาวเอาไว้นะครับ ตรงนี้ผมจะ เขียนป้ายว่า นะครับ จุดธูป ไหว้ปู่ตานะครับ จุดธูปไหว้เก้าดอก จะเขียนว่าจุดธูปไหว้เก้าดอกนะครับ ตรงนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อสีขาวมาอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ เพื่อพ่นเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ สีมันได้เนื้อเยอะๆนะครับ อันนี้ผมพ่นแค่กระป๋องเดียว นะครับ คือผมลองลองพื้นด้วยสีขาวนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงิน นะครับ ก็เหมือนเหมือนกับป้ายนี่แหละครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงินป้ายสีขาว อ่านะครับผม ก็นะครับ โอเคแล้วเนาะนี่คือดวงแรกในศาลปู่นะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ทุกท่านไปแล้วครับ สวัสดีครับ